มีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการลงทุนเลยนะครับ เมื่อ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เทขายหุ้น BYD ยักษ์ใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าของจีนจนเกลี้ยงพอร์ต เป็นการปิดฉากตำนานการลงทุนที่ดำเนินมาอย่างยาวนานมากครับ คือต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่การลงทุนธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะครับ การถือหุ้นตัวเดียวนานถึง 17 ปี แล้วทำผลตอบแทนได้มหาศาลขนาดนี้ 3,890% ตัวเลขระดับนี้มันคือเคสที่ต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การลงทุนเลยล่ะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว จากการลงทุนที่เคยมีมูลค่ามหาศาล ตอนนี้สัดส่วนที่ Berkshire ถือใน BYD ก็คือศูนย์ครับ ไม่เหลือเลย ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือทำไมล่ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนระดับตำนานอย่าง Warren Buffett ตัดสินใจทิ้งดีลที่เรียกว่าเป็น masterpiece ขนาดนี้ไป เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าเรื่องนี้มันจบลงยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ซึ่งจุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ย มันมาจากความเชื่อมั่นแบบสุดๆ ของคนคนหนึ่งครับ คนนั้นก็คือชาลี มังเกอร์ คู่หูคนสำคัญของบัฟเฟตต์นั่นเอง มีเรื่องเล่ากันเลยนะครับว่าชาลี มังเกอร์เนี่ยถึงกับทุบโต๊ะเพื่อยืนยันให้บัฟเฟตต์ลงทุนใน BYD ให้ได้ คือเขามองข้ามตัวบริษัทไปแล้ว แต่เขาเดิมพันกับตัวผู้ก่อตั้ง คุณหวังฉวนฝู ที่มังเกอร์ยกย่องว่าเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่เดินได้เลยทีเดียว แล้วเส้นทางการลงทุนนี้มันก็ยาวนานมากจริงๆ เริ่มตั้งแต่ปี 2008 เฝ้ารอจนกระทั่งธุรกิจ EV มันบูมแบบสุดขีด แต่แล้วปี 2022 ก็เริ่มมีสัญญาณแปลกๆ ครับ Berkshire เริ่มทยอยขายหุ้นออกมา จนสุดท้ายก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ในปีนี้ คือการที่นักลงทุนที่ถือยาวขนาดนี้ ตัดสินใจขายทิ้งทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีอะไรมากกว่าปกติแน่นอน จำตัวเลขนี้ไว้ดีๆ นะครับ จุดเริ่มต้นของทั้งหมด เงินลงทุนก้อนแรกในปี 2008 คือ 230 ล้านดอลลาร์ แล้วจากเงิน 230 ล้าน รู้ไหมครับว่ามันโตไปเป็นเท่าไหร่ มูลค่ามันเคยพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึงกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันคือความสำเร็จที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงเลย แต่คำถามเดิมก็กลับมา แล้วทำไมถึงขายล่ะ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เหตุผลที่เขาให้สัมภาษณ์ หรือที่คนในตลาดเขาวิเคราะห์กันก่อน หรือที่เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการนั่นแหละ ซึ่งถ้าเราดูเผินๆนะ เหตุผลพวกนี้มันก็ฟังดู make sense หมดเลย คือใครบ้างจะไม่อยากล็อกกำไรที่ได้มาเกือบ 4,000%จริงไหมฮะ แล้วอุตสาหกรรมรถยนต์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติอยู่แล้ว การแข่งขันก็สูงขึ้นทุกวัน เอ ฟังดูก็สมเหตุสมผลดีนะ
แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเราเหมือนเคยเห็น pattern การตัดสินใจแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วจำตอนที่บัฟเฟตต์เทขายหุ้น TSMC ของไต้หวันแบบสายฟ้าแลบได้ไหมครับ นั่นแหละมันเหมือนเป็นสัญญาณว่ากลยุทธ์ที่ใหญ่กว่านั้นคือ การพยายามลดความเสี่ยงจากประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังคุกรุ่นอยู่
แล้วคำพูดของบัฟเฟตต์เองก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปใหญ่เลยครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็นโลกที่อันตราย ประโยคสั้นๆ แค่นี้ แต่มันบอกเราได้เลยว่า ปัจจัยภายนอกบริษัทเนี่ย ตอนนี้มันมีน้ำหนักกับการตัดสินใจของเขามากๆเลย
แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันมีแค่นั้นจริง ๆ หรอ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่ากังวลกว่านั้น ซ่อนอยู่ข้างในบริษัท BYD เอง
โอเค งั้นเราลองมาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง ซึ่งเป็นด้านที่น่ากังวลกว่าเยอะเลย เพราะมันมีรายงานบางฉบับที่ชี้ให้เห็นว่า เบื้องหลังการเติบโตที่ดูสวยหรูของ BYD เนี่ย รากฐานของมันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นกัน นี่อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่บัฟเฟตต์มองเห็นก่อนใครเพื่อนหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตรถยนต์ที่มันล้มตลาด สงครามราคาที่สู้กันจนเลือดซิบๆทำลายกำไรกันหมด และที่น่ากลัวที่สุดคือปัญหาการเงินที่ซ่อนอยู่ข้างใน คือทั้งหมดนี้มันทำให้ภาพของ BYD ดูเสี่ยงขึ้นมาทันทีเลย ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ปกติแล้วเนี่ย ในอุตสาหกรรมเขาจะจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์กันใน 60 วัน แต่ BYD ลากยาวไปถึง 270 วัน เกือบปี พูดง่ายๆก็คือ เอาเงินของคู่ค้ามาหมุนเพื่อสร้างการเติบโตให้ตัวเอง ซึ่งวิธีนี้มันเสี่ยงและเปราะบางมากๆ แล้วพอผลิตรถออกมาเยอะเกิน เกินความต้องการของตลาด จะทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องลดราคา BYD นี่หั่นราคากระหน่ำเลยเพื่อระบายสต็อก แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนการจุดไฟสงครามราคาที่ลามไปทั่วทั้งตลาดรถ EV ในจีนเลย
และถ้าอยากเห็นสัญญาณเตือนที่ชัดที่สุด ชัดจนน่าตกใจ ก็ต้องดูตัวเลขนี้เลยครับหนี้สินหมุนเวียนของ BYD พุ่งขึ้น 5 เท่า ย้ำว่า 5 เท่า ภายในเวลาแค่ 4 ปี นี่คือสัญญาณของความตึงเครียดทางการเงิน ที่มันกำลังก่อตัวขึ้นแบบน่าเป็นห่วงสุดๆ เห็นไหมครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจขายหุ้นครั้งนี้ มันไม่ได้มาจากเหตุผลข้อเดียวโดดๆ แต่มันเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยที่ประดังเข้ามาพร้อม ๆ กันพอดี
มันคือสิ่งที่เรียกว่า perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ เริ่มจาก 1. ได้กำไรมหาศาลแล้วก็ต้องล็อกไว้ก่อน 2. ความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มันสูงขึ้นเรื่อยๆ 3. ตลาดแข่งกันดุเดือดมาก และสุดท้าย 4. คือความไม่มั่นใจในโมเดลธุรกิจของ BYD เอง พอทุกอย่างมันมารวมกันแบบนี้ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ขายให้หมด
และคำพูดของบัฟเฟตต์ประโยคนี้ มันสรุปทุกอย่างได้ดีจริง ๆ คือปากก็ยังชมนะว่า BYD เป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยม แต่การกระทำของเขามันฟ้องอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรที่รู้สึกดีกว่า นั่นแปลว่าเขาไม่สบายใจกับสถานการณ์ของ BYD แล้วนั่นเอง และสุดท้ายก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า การเดินออกจากดีลนี้ของนักลงทุนระดับโลก มันเป็นแค่เรื่องของบริษัท BYD บริษัทเดียว หรือว่ามันกำลังเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า ถึงอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งโลกกันแน่